เราลืมทางกลับโรงแรมเราเดี๋ยวเราจะลองดูที่ผมเคยได้ยินว่าให้ลองเปิด GPS เลี่ยงทางหลวงเลี่ยงทางด่วนเลี่ยงทุกอย่างแล้ว GPS จะพาไปในทางที่แม่งหลอนซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองดูว่าแม่งหลอนจริงหรือเปล่าทุกคนผมจะให้ทุกคนดูทางไปพร้อมๆกับผม อุ้ยเหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ
มามาเฮ้ย
หมาหมา อะไร
ใช่ปะ
ให้อะไรใช่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง bankpii ครับผมคือผมบอกเลยว่าวันนี้แม่งเป็นคลิปที่โคตรเลียวเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่กับน้องๆสองคนแล้วเราก็ทำการออกไปหาของกินข้างนอกแต่ทีนี้เราลืมทางกลับโรงแรมเรา
โอ้ย
ผมมาแรงมาแรงขอโทษครับทุกคนคือเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องขับรถนะซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่แถวแก่งกระจานซึ่งบอกเลยว่าบรรยากาศนี้ค่อนข้างหลอนมากเอาไม่เชื่อเพื่อนๆดูดิคือแบบ
ไม่มีรถเลยพี่
แม่งไม่มีคนเลยแล้วดูดินี่
มันไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
ตรงนี้มันคือแม่น้ำนะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแบบกล้อง iPhone ให้ดูว่าแบบแม่งหลอนขนาดไหนแล้วเดี๋ยวเราจะต้องจำคำทางกลับเพื่อที่จะเข้าไปที่โรงแรมซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะลองดูที่ผมเคยได้ยินว่าให้ลองเปิด GPS เลี่ยงทางหลวงเลี่ยงทางด่วนเลี่ยงทุกอย่างแล้ว GPS จะพาไปในทางที่แม่งหลอนซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองดูว่าแม่งหลอนจริงหรือเปล่าก็ทุกคนนะผมบอกแล้วว่าคลิปนี้เดือดแน่แต่ผมห้าหรือว่ามากันสามคนถ้ามากันคนเดียวสองคนนี่ผมหลอนตายห่าเลยโอเคครับโอเคทุกคนเมื่อกี้เราก็ขึ้นรถมาแล้วแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปิด GPS ผ่านตรงนี้เราช่างมันแต่เดี๋ยวผมจะขับไปทางซึ่งผมบอกเลยว่าถนนแก่งกระจานแม่งหลอนจริง แบบถนนเส้นแถวเนี้ยคือกลางคืนอ่ะคนขับน้อยมากนะ เออจริงๆถามยิ่งกลัวนะเอาแบบจริงๆนะอันนะ
แอบกลัวอยู่
บรรยากาศตอนเนี้ยนะคือนี่ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งแล้วซึ่ง เราก็ไม่ค่อยได้มาต่างจังหวัดก็ขออนุญาตนะสิ่งนะลูกช้างมาถ่ายทำคลิปหนุกๆเฉยๆแต่ทีเนี้ย GPS อ่ะมันบอกไว้คือมันมีสองทางคือมันสามารถไปทางหลักได้แต่ทีเนี้ย GPS ให้มันมาพาให้เรามาทางรองซึ่งทางรองก็อยู่แค่ตรงหน้าเราเนี่ยเดี๋ยวผมพาเลี้ยวเข้าไปซึ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะประหยัดระยะเวลาไปค่อนข้างเยอะ ใช่ตรงนี้เหรอวะ
ใช่ใช่
เออน่าจะใช่น่าจะใช่ตรงนี้ตอนนี้เนี่ยสวรรค์คัดเลือกให้เราไปซอยเอ้ยยังมีไฟอยู่ไปเดี๋ยวเราก็ค่อยๆไปกัน ซึ่ง มันมีเรื่องเล่าเว้ยคือผมเคยได้ยินเรื่องเล่ามาจากพวก the shock theghost อะไรพวกนี้มันจะมีเรื่องแบบ GPS หลอนอะไรพวกนี้คือเคยได้ยินกันป่าวะเคยเคยมีเพื่อนเล่ากันไหม
ผมก็เคย
พวกเราในสามคนเคยมีคนเล่ากันไหม เล่าได้เลยนะตอนนี้
เอ้ยเคยฟังอยู่นะ
เคยมีเพื่อนที่พบประสบการณ์แบบนี้จริงๆป่ะคือผมเคยมีเรื่องเล่าหนึ่งเว้ยเพื่อนๆคือตอนนั้นอะผมอะ ขับล้อเดียวกับไปเว้ย แล้วตอนนั้นจ้าน่าจะอยู่มั้งที่เราไปเขาเขียวกัน แล้วเราขับล้อเดียวเล่นกันวันนั้นเป็นคืนฝนตก เราขับล้อเดียวกันเราขับล้อเดียวไปเที่ยวกัน ทีเนี้ยตกดึกไปก็อยากอยากจะเที่ยวแล้วก็ขับออกจากสวนสัตว์เขาเขียวเพื่อที่จะขับกลับโรงแรมแต่ทีเนี้ยเราเปิด GPS ซึ่งทุกคนรู้ป่ะ แถวหัวหินน่ะมันเป็นสถานที่ที่แบบ สุสานเยอะมึงรู้จักฮวงพวกฮวงจุ้ยปะ
รู้จัก
เขาเขียวอยู่
ของคนจีนนะ
เอ้ยไม่ใช่แถวแถวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออแถวอะไรวะชามอะไรพวกเนี้ยหรือพัทยาก็จำไม่ได้ไอ้เขาวังเขาเขียวนี่มันต้องพัทยาเออนั่นแหละแล้วทีเนี้ย
ชะอำ
GPS แม่งก็พาไปเว้ย เอาจริงทางแม่งเหมือนแบบนี้เลยพอขับไปเรื่อยๆฮะเนี่ยดูทาง
เนี่ยเริ่มไม่มีไฟแล้วเนี่ย
แม่งจะเริ่มไม่มีไฟอันนี้พูดจริงนะเพื่อนๆดูดิไฟแม่งจะเริ่มเหลือดวงเดียว
อันนี้ที่เห็นไฟหน้ารถนะ
เออแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมปิดไฟดูมา
โอ้โห
เนี่ย
มืดตึ๊บเลย
เออ แล้วเนี่ยพอเปิดไฟมันก็จะเฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรก็ไม่รู้อ๋อมีวัวทางแม่งจะอย่างนี้เลยเนี่ย
โอ้โหนี่นี่นี่
ทุกคนดู
นี่โอ้
ฟึบฟับ ฟึบฟับฟึบฟับปุ๊บมีคนโผล่
Did I jump scare you? Yeah, I bet I did.
ชิบหายอะไรครับทุกคนหลอนเลยฮะอยู่ๆทางมันเป็นทางถ้าแม่งตรงกับพล็อตเรื่องที่ผมเคยเจอไปนี่คือบอกเลยผมหลอนผมเป็นคนขับผมต้องเปลี่ยนคนขับเลยไม่ว่าเด็กจะมีใบขับขี่หรือไม่มีไอ้แสงจ้างมันขับให้กูด้วยนะนั่นแหละก็คือทางมันจะขับไปเรื่อยๆแล้วอยู่ๆถนนจากถนนลูกรังมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันจะกลายเป็นถนนแบบ เอ้ยถนนปกติก่อนแล้วก็เป็นทางลูกรัง
หลัง
แล้วกลายเป็นไม่มีถนนเว้ยแล้วเชื่อป่ะทุกคนผมขับไปอะล้อเดียวตอนนั้นไปกันฟอร์ดแบงค์เขียวไปตอนนั้นยูยังขับไม่เป็น ผมขับไปเลี้ยวเข้าซอยไปเรื่อยๆตอนแรกก็มีบ้านมีอะไรพวกนี้อยู่ๆแม่งไม่มีบ้านด้วยเพื่อนๆแล้วพีคกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะผมมานำหน้าเว้ยวันนั้นแล้วผมมาเข้าไปตรงถนนทางที่มันเป็นดินก่อนแล้วพอพี่ไฟฉาย
ครับ
ล้อเดียวมันจะสว่างจัดเลยพี่หันหันรถหันรถกลับอ่ะ
อ่า
มึงเชื่อป่ะพอไฟสาดไปข้างหลังมันเป็นฮวงจุ้ยแบบเป็นพันอ่ะ
สุสาน
เออเป็นสุสานแบบโคตรใหญ่แบบภูเขาทั้งลูก
โอ้โห โอ้โห
เท่านั้นแหละกูวิ่งแบบวิ่งออกมาแบบขับล้อเดียวไม่เป็นตะโกนกันไอ้ฟอสตอนนั้นก็ขับไม่แข็งมันตะโกนสั่งให้หยุดแต่ไปกับเพียวไปแล้วอันนี้คือเรื่องหลอนของผมที่เคยเจอแล้วก็แบบตาม
โอ้
GPS หลอนอะไรพวกนี้โอ้โหแม่งพูดแล้วขนลุกตาม GPS หลอนอะไรพวกนี้ที่เขาเล่ากันใน พวก The Shock theghost เขาบอกว่าบางทีทางอ่ะมันขับมันเหมือนพาเราไปอีกมิติหนึ่ง
อ่ะฮะ
อืม
แล้วแบบอยู่ๆแม่งไม่มีถนนไม่มีอะไรแล้วแบบไม่มีคนช่วยจนแบบอยู่ๆอาจจะแบบอยู่ๆอาจจะมีคนขับจักรยานสวนผ่านมาแล้วเอ้ยหนูไปทางนี้ตามที่ตาบอกนะแบบเป็นเหมือนเจ้าที่เจ้าทางมาช่วยซึ่งวันนี้ขอร้องอย่า อย่าเป็นอย่างนั้น
เราจะถึงไหมเนี่ยพี่
โอ้ยพี่เอ๋ยสาธุ
ทางมันมืดขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ไอ้เนยมึงดูทางดิ แม่งใช่เลย
โอ้โห
ต้นกล้วยด้วยว่ะ
โอ้โหดูดิ
ป่ากล้วยอะไรวะ
โอ้
เฮีย
เนี่ย
ใช่ปะเนี่ยดูดิ
ป่ากล้วย
กูจะบ้า
ถ้าไม่
เฮียแม่งอย่างในหนัง ทุกคนผมจะให้ทุกคนดูทางไปพร้อมๆกับผม คือบอกเลยว่าโคตรหลอนตอนเนี้ย ทางแม่งแบบ เกินเบอร์มาก เหวอจัดเฮ้ยทำไมทางมันไม่มีไฟเลยวะ
มันมันมัน มันมาถูกทางใช่ไหมพี่
เอ้ยกูก็ไม่รู้ว่ะแต่ GPS มันบอกให้ไปทางเนี้ย โอ้โหทางแม่งโคตรหลอนเลย หลอนจัด มันจะพาเราไปไหนวะเนี่ย มันจะเข้าโรงแรมได้เหรอวะ เออแต่ก็อย่างว่าต่างจังหวัด
โรงแรมอยู่ในนี้พี่เหรอ
อาจจะเป็นไปได้โอ้โหต้นกล้วยเยอะ
ใครมาสร้างโรงแรมในนี้วะ
แต่มันต้นกล้วยมันเยอะมากเลยนะพี่
ต้นกล้วยเยอะเกิน โว้ ดู
เอามา
ดูหนึ่งสอง
<laughs>
สามเย้
เออ
กองโทรศัพท์
เอามา
เย้
ไป
ไปแล้วเว้ยโอ้โหโคตรตึงกูตลกแล้วตอนนั้นโอ้โหแต่เอ้ยนี่ไงป้ายใช่โรงแรมเนาะสวนมาเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูดิ โอ้โหทาง
ผมมองไม่เห็นว่ามันฟิล์มดำปี
เอ้ยถ้า อันนี้มีอย่างหนึ่งเห็นอะไรไม่ต้องบอกกูนะ
ได้
ห้ามบอกกูเด็ดขาดถ้ากูไม่เห็นนะ อันนี้ซีเรียส แต่ถ้ากูเห็นกูบอกพวกมึงนะ
อ้าวทำไมผมบอกไม่ได้อะ
เออมึงห้ามบอก
ฮะทำไมผมบอกไม่ได้อะ
โอ้ทางมันโอ้ทางแม่งใช่เลย
มันเล็กลงเรื่อยๆว่ะ
เออ ไม่เป็นไรมากันสามคนเว้ย
โรงแรมอยู่ในนี้
เออมันเป็นไปได้วะ
ค่อยๆเล็กลง
อย่างว่าแหละทางมัน
นี่มันเปลี่ยนไปแล้วมันต้นอะไรวะเนี่ย
ทางมันลัด เฮียไม่ใช่อยู่ๆแบบขับขับอยู่โอ้โหกูตายแล้วอย่างเงี้ยโอ้ยเฮียกูตกใจหน้ามึงไงจ้าเฮียหน้ามึงผ่านกระจกกูเหวอเลยโอ้โหทุกคน
จองทางเลยอะโคตรเสียวอะ
ทางแม่งเวอร์มาก
โอ้ยรูปหลังเฮ้ยเหมือนพูดพูดเลย
เฮ้ยพี่มันเก็บเป็นลูกรังแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เออว่ะเฮียขนลุกไปอีก
เนี่ยเข้าโรงแรม
ใช่ผม
นี่โรงแรมเขาเลยพี่
พี่นี่บ้านใครเนี่ย
บ้านคนมาเมื่อกี้นี้เหมือนเราเลี้ยวผิดอันนี้เริ่มมีไฟแล้วหรือว่าในนี้มันคือโรงแรมวะ
ไม่รู้ว่าพี่
มันจะใช่
แต่ทางมันค่อยๆเล็กขึ้นเรื่อยๆอะ
เออกูจะกลับถูกปะเนี่ยโอ้โหมืด
อุ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เชี่ย
พี่ดูพื้นดิมันไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวมันมันตันมันตัน
เอ้า
ไม่ใช่โรงแรมนี้ด้วยกลับไปตั้งหลักใหม่ที่ริมถนนใหญ่แล้วกันน่าง่ายดีเดี๋ยวเราจะขับไปแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยเลยเฮ้ยเลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรสัตว์
ไม่ใช่อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
อะไรไม่มีผมจะบอกว่าไอ้ทางขวามือที่เราแต่เรามาซ้ายอ่ะ
อะไรอะไรตกใจ
มันมีแยกด้วยมันมีแยก
อาจโรงแรมเราอาจจะอยู่ตรงเขา
เออ
เดี๋ยวเราลองเลี้ยวไปดู
เดี๋ยวเราล่อข้างทางพี่
ไฟแม่งแบบ โอ้โหอย่างหลอนนะดูดิ
เพื่ออะไรวะ
โอ้โหเหี้ย โคตรได้อะ
แล้วถ้า ถ้าไฟมันขาดอ่ะ
โอ้โหหลอนจัดเลยอันนั้นอะ
เออพี่ไม่ต้องกลับ
ต้องลงไปส่องแฟลชแล้วค่อยๆขับรถไป
มีใครนั่งบนหลังคา
เฮ้ยพ่อเฮ้ยพ่อ ไม่มีไอ้บ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ
เหี้ย
มามาเฮ้ย
หมาหมา อะไรยิน
ใช่ปะ
ให้อะไรใช่
ถูกทางปะ
อะไรอ่ะ อ๋อ
อ๋อไอ้เหี้ยไม่รู้ไอ้เหี้ยตกใจหมดไม่รู้ถูกเปล่าขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายก่อนแล้วกัน
นึกว่าเห็นอะไรโห จะกลับเนี่ย
เมื่อตะกี้นี้ดูทรงแล้วน่าจะเลี้ยวผิดเส้นทาง ตอนนี้เกิดความเฮี้ยนเล็กน้อยนะฮะ เฮีย อันนี้ขับไม่ได้เดี๋ยวรถจะพัง
ใช่
ปั่นแล้ว
ลงมา
เออ
มา ห้ามปิดประตูรถให้สนิท
นั่น
ห้ามขึ้นก่อนขึ้นรถนะ ห้ามพูดว่าไปกลับกันเถอะ เงียบๆเรากลับของเราแค่สามคนเรามาสามคน หิน bankpii แสงจ้า โอเคอะ
โอเค
เออ เราไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นอะไร
โหโคตรมืดเลยทุกคนไม่มีไฟสักดวง
ไม่เห็นไหม
เออเป็นตาปะ
ขยับได้ด้วยตาแล้วไม่รู้
หมา
เฮ้ยเหี้ยหมาไอ้เหี้ย เหี้ย สัตว์ แม่งหลอกกูโดนกูไอ้สัตว์โดนกูไปแล้วไอ้เหี้ย อะไรไม่เปิดด้วยอะไรไม่เปิด ไอ้เหี้ยแกล้งกูเปิดแล้วเปิดแล้ว
เหี้ย
เหี้ยตกใจเลยเมื่อกี้
ที่น่ากลัวจริง
มึงเห็นปะ
เฮียหมามันร้องทั้งซอยทั้งติดนอกรถ
โอ้ เดินออกไปเหี้ยตกใจเยี่ยวเกือบแตก เรามากันแค่นี้นะครับสาธุกลับกันแค่นี้นะครับ โอ้โหเหี้ย
เหนื่อยเหนื่อย
แม่งช็อตเมื่อกี้กูวาบเลยสัตว์กูนึกกูได้ยินเป็นเสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อสรุปหมา
เออ จังหวะแรกจังหวะแรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะ
เออ
เฮ้ย
เหี้ยตกใจจัดเลย
ตอนอยู่เมื่อกี้นอกรถแม่งโคตรหลอน
หลอนนี่มันมืดตึบเลย
แล้วไม่แล้วหมามันร้องแบบมันร้องกันไม่มันร้องเยอะมากเหมือนเป็นฝูงอะ
เออ ใช่ไหมมึงได้ยินใช่ป่ะ
ได้ยินเนี่ยเมื่อกี้มันอยู่นอกรถมันเข้าไม่ได้
มันไม่ใช่ตัวเดียวอะ เรื่องเล่าสุดท้ายคือตอนนี้เอาจริงๆเราถึงโรงแรมแล้วอ่ะแพนให้ดูมันไม่ตรงโรงแรมแม่งไม่น่ากลัวเลยแต่ทางมา GPS แม่งพาเฮี้ยนจริง โรงแรมแบบคือเอาจริงๆไม่ได้น่ากลัวเลยเพื่อนๆเรามาอยู่บริเวณของอันนี้เขาเรียกว่าปลายเขื่อนคือเขื่อนตรงเนี้ย โอ้พื้นแม่งเปียกอีกคือเขื่อนตรงนี้นะจะเป็นเขื่อนที่ลงท้ายด้วยนอนหนู <laughs> เริ่มแคบคือเพื่อนๆเชื่อป่ะตอนผมมานะผมมีไปถามคนเขาเรื่องตรงสะพานคือวันนี้จริงๆคลิป Spd อ่ะเขาจะมีโดดสะพานใช่ป่ะแล้วทีนี้เราไปถามเพื่อที่จะแบบเอ้ยพี่ตรงเนี้ยมันสามารถกระโดดอะไรได้ไหมเขาบอกว่าตรงเนี้ยมีคนตายเยอะมากเพราะว่ากระโดดลงมาแล้วอะน้ำตื้นแล้วเพื่อนๆคิดดูดิน้ำแรงขนาดเนี้ยแล้วตรงเนี้ยเป็นบริเวณปลายน้ำอันนี้ไม่ได้ลบหลู่นะขออนุญาตนะถ้าเกิดสมมุติคนจมน้ำเลยนะเขาก็จะมาเจอกันบริเวณเนี้ยแถวๆปลายน้ำเพราะว่าตามหลัก make sense ล่างก็จะลอยไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปติดตามซากไม้บริเวณด้านปลายซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายคลิปกันพรุ่งนี้ก็ขอให้พวกเราปลอดภัยกันทุกคนซึ่งเคยมีเรื่องเล่ามาที่แถวนี้แหละก็คือ เขาเป็นการนอนแพกันด้วยเพื่อนๆเคยฟังมานะเป็นการนอนแพกันบริเวณกลางน้ำใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเขาเป็นกลุ่มวัยรุ่นไปเที่ยวด้วยกันไปนอนกันอยู่บนแพแล้วอยู่ๆตกดึกมีเพื่อนคนหนึ่งคือเหมือนประมาณว่ามีผมไปยูเพียวอะไรเงี้ยผมไปยูเพียวฟอสใช่ไหมไปเที่ยวแก่งแต่อยู่ๆตกดึกฟอสมาเข้าห้องน้ำแต่เห็นเป็นผมอย่างเงี้ยกระโดดลงน้ำตะโกนแหกปากเดินไปเรียกเพื่อนที่นอนหลับอยู่แต่ปรากฏว่าพอเข้าไปในห้องเจอผมนอนอยู่ซึ่งมันมีเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยมากบริเวณตามเขื่อนเลยเวลาเขาไปเที่ยวกันหรือว่าเวลาแบบ ไปกางเต็นท์นอนอะไรริมแม่น้ำพวกนี้ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรพวกนี้ได้ซึ่งก็อยากบอกจะบอกทุกคนว่าเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนฮะก็แนะนำว่าอย่าลบหลู่หรืออะไรอันนี้คือผมไม่ได้ลบหลู่ผมมาเล่าให้ฟังแล้วก็มีการขออนุญาตก่อนแล้วนะฮะซึ่งบอกเลยว่าสถานที่แถวเนี้ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆกรุณานะฮะอันนี้เป็นคำแนะนำใส่เสื้อชูชีพน้ำจืดนะน้ำทะเลก็ใส่เสื้อชูชีพได้แต่ถ้าพอว่ายเป็นก็ไม่ต้องไปกลัวเท่าไหร่น้ำทะเลคลิปนี้ก็ GPS พาหลอนนะฮะแต่สุดท้ายเราก็กลับมาได้ถึงที่นี่ก็ถือว่าตอนแรกจริงๆอะผมกะจะพาเพื่อนๆเนี่ยพายเรือล่องแก่งเล่นแต่ทีเนี้ยมานั่งคิดแล้วไม่คุ้มถ้าแม่งเกิดอะไรขึ้นมาคือมันไม่คุ้มกับทุกคนก็เลยไม่อยากพายเสียวกลัวเดี๋ยวมันจะเกิดการอะไรก็คลิปนี้ก็หลอนๆ GPS หลอนพามาลำธารเฮียนครับโอเค อ่าจบไปแล้วคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง bankpii ฮะ แล้วถ้าอยากให้ทำอีกพิมพ์มาเยอะๆ ผมบอกเลยว่ามากับ Spd เนี่ย ถ้าจะให้ถ่ายคลิปเรียวๆ บอกตรงในคลิปว่าสนุกแล้วนะ หลังกล้องมันกว่านั้นเยอะแต่ถ่ายไม่ได้ เพราะว่ามันถ่ายยากมาก พอเราไปกันแต่ละที่นี่คือแบบสุดจัดก็ครับผมจบไปแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ อี พี นี้แล้วเจอกันฮะ อี พี หน้า